นี่เลยบอก
สวัสดีคนดูและผู้ติดตามทุกคนด้วยนะครับ
ไม่เชื่อ
แจ๋วแจ๋ว
จอดตรงนี้ดิ
ไม่ไม่ทันละวิ่งไปละ ไม่ล้ม
หมดที่หมดที่หมดที่ เฮ้ยหลังเข้าหลังเข้าพง เชี่ย ช่วยมาช่วยมา
Watch out!
นี่นี่นี่มาแล้วยิงฝั่งนู้นน่ะมาแล้ว
ได้ฮะ ใจเย็นนะใจเย็นนะผมอันนั้นระเบิดผมเองระเบิดควันไม่มีกระสุนผมไม่มีเลือดด้วยแป๊บนึง
โอเคโอเค ไปมา
ปั๊มแป๊บปั๊มแป๊บ
ซ้ำยังตัวนั้นซ้ำยัง
เมื่อกี้ผมเห็นยุด เห็นยุดเนินขวาซ้ำแล้วซ้ำแล้วซ้ำแล้ว มันมีเนินขวาไอ้ฝั่งนู้นอีกตัวหนึ่งนะเนินบ้านฝั่ง จะเนินบ้านเนินบุ
มีมีรถมา
นั่นไงรถ ไป
ไม่โดนหรอ
ทำไมยังมีเสียงปืน
มีรอยเท้าใครวะ
เออ
Marked a location.
ไม่มีรอยเท้าเมื่อกี้
ใช่ใช่ใช่ ก็ไม่มีนี่หว่าอยู่ไหนวะ
นี่ไงก็ว่าอยู่มีรอยเท้าขึ้น
ไอ้สัส
สัตว์มึงมาอยู่ตรงนี้
Watch out!
โอเคโอเค
ไม่มีตะขบมองไม่เห็นเลยอ่ะจะได้อะ
เดี๋ยวอย่าวิ่งลงนะ แม็ก
เออผมเออโทษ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 พี่ วิ่งลงมาเลยวิ่งลงมา
ยิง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 
อ้าวหายไปแล้วตายแล้ว
น้องล็อกน้องล็อกน้องล็อกตายแล้วเหรอ
ตายเลยตายเลยตายเลย
น้องไม่ใช่เหรอน้องอยู่ไม่ใช่เหรอ ตัวนี้แหละ
ใช่ใช่ใช่
กูว่าอยู่เมื่อกี้ เขามีคนพง
Watch out!
เขามีคนกูเห็นคน โอ้โหกู
เรียบร้อยเลยฮะ ใช่ผมก็ซ้ำ ไม่ทัน
Watch out!
กูไม่มีกระสุนไอ้กูไม่มีกระสุนกูไม่มีสโคปมันยิงไม่ได้ไหม
แม่เอ้ยอุตส่าห์ยิงน็อกเสียดาย
โอเค
โหควันขโมงเลยอ่ะ
เดี๋ยวกูอ้อมขวาเดี๋ยวกูขึ้นเขาขวา เชี่ยออกไม่ได้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอเค ใช่ใช่เดี๋ยวมันต้องวิ่งกันแล้วอ๋อเห็นแล้วผมเห็นแล้วผมเห็นแล้ว
มันไม่วิ่งมาฝั่งนี้
ไปไหนแล้ววะ
ตรงหน้ามาตัวนึงหน้าตรงนี้ตรงนึง
Watch out!
อารมณ์เหมือนเราเราอยู่หลังเขาอะ
ผมโบกินเขามีตัวนึง
Watch out!
กินเขามาแล้ว
โอเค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 
ผมโบมึงเข้าวงมึงเข้าวง
Watch out!
ไม่ไม่ด้านหลังเข้าด้านหลังเข้า
อุ้ยอุ้ยอุ้ยลูกซอง พี่อยู่เนินนี้อยู่เนิน นี้เนินหน้าผมเนิน
Enemy spotted.
หน้าผม
For real this time.
เนินตรงนี้เลยพี่ ระวังระวังมันลูกซองมันลูกซองลูกซองแปดนัดอะระวังนะ แก
องหลังเข้าหลังเข้าหลังเข้า
Watch out!
แม็กจะมาฝั่งนี้แม็ก
ไปไปวิ่งผมวิ่งแล้ว
หน้าวงจากแล้ว ฝั่งนี้ยิงมา
Watch out!
ฝั่งซ้ายอ่ะ เล็งซ้ายด้วยเล็งซ้ายด้วย
อ่าฮะผมมองซ้ายอยู่
ยิงมาเมื่อกี้
โอ้ไม่มียาด้วย
เชี่ยวง
นั่นไงนั่นไงไอ้เหี้ย
ยิงใครยิงใคร ยิงใคร
ผม วิ่งหลังเนิน ปั๊มยาก่อนครับ
ไปเล่นเขานี้
ทัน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 
เชี่ยวงแรงเกิน
วงแรงวงแรงวงแรง
กูปั๊มแล้วกูปั๊มยาอันนั้นแล้ว
โอ้อย่างงี้ช่วยพิวไม่ได้เลยนะ นึกผมเอาตัวเองก่อนนะ
ห้าวิ เก็บของเก็บของ
ขัดใจ
แม่แม่ปั๊มยาวงขยับอะ ปั๊มยาตรงนี้ก็ได้
ผมหมดแล้วพี่ยาหมด
หินขวาหินขวาแม็กแขวขวาขวาอีกขวาอีกหินล่างอ่ะเออตรงนั้นอ่ะ
นี่
วิ่งมาแล้ววิ่งมาตรงไหนไม่รู้ละเมื่อกี้ เห็นแล้ววิ่งเข้าบ้านละ
เอานู่นไง โดนไปสักนัดสองนัดด้วยนะ
เข้าบ้านวง
เออเฮ้อเฮ้อ
ตัวบ้านตัวหนึ่งกับตัวเขานี่ปะ ตัวนี้ไปแล้วมันวิ่งลงเขาไปแล้วเสื้อ อาร์ พี ร้อย บ้าน สองชั้นอ่ะ ตัวหลังบ้าน
อืมอืมอืม เออเมื่อกี้ไอ้ตัวที่มันวิ่ง
มันเข้าวงหรือเปล่า ตรงนี้ตรงนี้แม่
Marked a location.
เหรอ ไม่เห็นตัวฮะ
อย่างนั้นนั่นแหละแม็ก
ได้ได้ผมลง
ไปไปเล่นไปเล่นหลังหลังนั่นมันโดดน้ำโดดน้ำมันโดดน้ำแม็กแม็กมันโดดน้ำตัวนึง
โดดนับ
ขวาเมื่อกี้ แต่ว่า นี่นี่ยิงดิ
อ๋อใช่ใช่ใช่
ผมลงตัวนี้ละมาเนี่ย โอ้ ถ้ามันเข้าวง เอ้า
ใช่ใช่ผมเห็นอยู่ผมเห็นอยู่ โอ้โห